เมื่อกี้วิดีโอมันตัดไปนะครับ พอดีผมโหลดโปรแกรมใหม่มาลองดู ก็เลยมันจับเวลา สิบ นาทีนะ ถ้าเกิดมีใครมี serial ของโปรแกรม Bandicam ก็ฝากด้วยแล้วกันนะ เออแต่ผมไม่กล้าเปิดแคกเท่าไหร่ มันค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกับตอนนี้เลย ก็เลยเดี๋ยววิดีโอละ สิบ นาทีเอาละกัน ทำไมกูยิงไม่โดน เออ กูนูบนี่เอง เออ ไม่เป็นไร นูบแต่เอาชีวิตรอดได้มีตามหนังทั่วไปเยอะจะ ตาย
Holler back at me, folks.
บอกเขาทำไม ไม่ ไม่
In here.
ไม่
Crazy woman.
กูต้องมาเสียเวลาเพราะวิทย์เหรอ ไม่นะ กูไม่เคยฆ่าวิทย์ได้สักรอบนึงมีแต่วิทย์ฆ่ากู
Down here.
อยู่ไหนวะ อยู่ไหน อยู่ไหน เป็นไอเดียที่ไม่ดีเลยที่จะเปิดไฟ เสียงเธออยู่ใกล้มาก แต่ทำไมเราไม่เห็น
Sound right.
เราเห็นแต่ hunter เฮ้ย เฮ้ย ไม่ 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 กูไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยว แม่งเอ้ย ออกไป ออกไป
You all that?
ปิดประตูแม่ง มาเด้
I ain't gonna make it.
อืม มาเด้ เออ ให้มันได้อย่างงี้ดิ ขี้โกงสัตว์อะ
All good now.
วิจิ ไปแล้ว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 ขอโทษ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  ไม่ได้ตั้งใจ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  เผาแม่งตรงนี้เลย อย่าตามกูมานะ
Over the dumpster. Two coming!
ไม่ มึงเล็งแม่นไปแล้ว ไม่มึงเล็งแม่นแม่นแม่น สัตว์ กูนูบยากูนูบ
Hey, anyone out there?
Smoker อีกแล้ว Smoker ไม่
I'm
ไม่ เหี้ยพวกนี้แม่ง โห พอเหอะ ให้เวลากูหายใจนิดนึง ก็ดี ขอบคุณ เออ
All right, that hits the spot.
วิธีอีกแล้วเหรอ ร้องไห้อะไรกันทุกวันวะบอกกูหน่อยดิ แฟนมึงทิ้งมึงก็ไม่น่าสงสารเท่าไหร่หรอกนะ
We can jump down onto this truck.
จำดาว on this truck โอเค จำดาว อือ ไม่ กูจะจำอัพ จำอัพ
Hey, anyone out there?
ไปกันเลยอือ ไม่
That gun store is just up ahead. Let's
ไม่
get moving.
เอ้า Fuck you bitch ให้กูทำไมเนี่ย ไอ้พวกเนี้ย <coughs> โอ้
I'm grabbing some first aid.
เออ มีประโยชน์กว่าเยอะเลยอันเนี้ย ไม่ ไม่ มันใกล้เกินไป มันอยู่ไหน ให้กูพักหน่อย เสร็จ Fuck you กูเพิ่งเก็บได้เมื่อกี้เอง
Yes.
Yes Yes มาก Yes เอานี่ ไม่ใช้แมกโนแมกนัมแล้ว
Come on,
ก็ได้
this way.
ในเมื่อมันไม่มีโหมดล้มมันนี่ ใช่ปะล่ะ ไม่ล้มแล้วใช่ปะล่ะ อู้ ระเบิดก้อนแรกที่กูเก็บได้ในด่านนี้
Holler back at me, folks.
มาสิ มาเลย
Gun store's just down these stairs.
ว้าวติดตัว กูล้อเล่น กูล้อเล่นเหี้ยปล่อยกูเถอะ อ่า กวยเอ้ย
That hit the spot.
ตายห่าแน่ๆรอบนี้
Come on, pull it together, man. You can make it through this shit.
Through this shit Yeah and heal my ass
This here is
ตายแน่ๆ เฮ้ยยังเว้ย ถ้าเกิดกูเจอแท้งเดี่ยวๆกูจะทำยังไงเนี่ย
all good now.
วู้เลเซอร์ ไม่ได้แอมกูล็อก
Where you all at?
ดาบไหม ปืนดีกว่าไหม ดาบเนี่ยแหละดีละ ปืนดีกว่า มีแมกนัมไหม
What is that noise?
ฮึ มาดิ มาดิ มาอ้ากูล้อเล่นอ้า double damage พ่อมึง ตายจริงๆด้วย เออ <laughs> What the fuck อยู่ไหนอะเนี่ย โอเค กลับมาที่ห้องแรกแล้ว เดี๋ยวกูขอ reset วิดีโอก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวมา เจอกัน part สามนะครับ